ถึงแล้วถึงแล้วจุดรวมพลคนตีห้าหน้าร้านสุดใจหลังวัดนาพร้าว ห้านาฬิกาพอดีเลย เยี่ยมเลยครับผมสวัสดีครับมาดสวัสดีครับแป๊ะครับโอ้โห อาแป๊ะบอดทอง <laughs> โอ้หลายคนเลยวันนี้วันหยุดมันหยุดมาจอยกันมาจอยกัน อ่ะ อ้าวช่างชินก็มาสวัสดีช่างชิน อ้าวเพชรสวัสดีสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีโอ้นู่นนู่น คนสวอยู่นู่น ป่าป่าป่ามุบมุบมุบเราหมุนเราหมุนได้เวลา อ้าวนี่เลยโอ้โห คึกคักคึกคักวันหยุดคึกคัก สวัสดีครับเจ้าสัว เจ้าสัวสวัสดีครับเฮมิงสวัสดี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 ครับสวัสดีครับป่ะป่ะโรลลิ่งโรลลิ่งโรลลิ่งสวัสดีครับดีครับ อ่าโรลลิ่งโรลลิ่ง เฮ้ยปั่นสุขยามเช้าสุขของเราสุขง่ายๆด้วยจักรยาน ปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันนะครับแบ่งเวลา ออกกำลังกายเฮ้ย